สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ Woratle Channel กับซีรีส์ความหมายของธงชาติประจำประเทศตอนที่สาม วันนี้เราจะพาทุกคนไปไขความหมายของธงชาติประเทศต่างๆ ในทวีปยุโรป ซึ่งเป็นทวีปที่มีความหลากหลายทั้งประวัติศาสตร์ ศาสนา และวัฒนธรรม แต่ละผืนธงจึงเต็มไปด้วยสัญลักษณ์อันทรงคุณค่าและความหมายลึกซึ้งครับ ถ้าพร้อมแล้ว ไปดูกันเลยครับ ความหมายของธงชาติแอลเบเนีย ลักษณะธง ธงพื้นสีแดง ตรงกลางธงมีรูปนกอินทรีสองหัวกำลังขยายปีก ธงชาติอันดอรา ลักษณะธง ธงสามสีประกอบด้วยสีน้ำเงิน สีเหลือง และสีแดง เรียงตามแนวตั้ง มีตราแผ่นดินประดับตรงกลางแถบสีเหลือง ธงชาติออสเตรีย ลักษณะธง ธงสามสี แบ่งแถบตามแนวยาวเป็นสีแดง ขาว แดง ความกว้างเท่ากัน ธงชาติเบลารุส ลักษณะธง ธงสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้างหนึ่งส่วน ยาวสองส่วน แบ่งตามแนวนอน สองสีเป็นสีแดง เขียว สัดส่วนเฉพาะด้านกว้าง สองต่อหนึ่ง มีลวดลายแนวตั้งสีแดง บนพื้นขาวประดับที่ด้านติดคันธง ธงชาติเบลเยียม ลักษณะธง ธงสามสี สามแถบ แนวตั้ง พื้นสีดำ สีเหลือง สีแดง ธงชาติบอสเนียและเฮอร์เซโกวีนา ลักษณะธง ธงพื้นสีน้ำเงิน ภายในมีสามเหลี่ยมสีเหลือง ที่ด้านมุมฉากอยู่ด้านบนธง ด้านตรงข้ามมุมฉากประดับด้วยดาวห้าแฉกสีขาวเต็มดวง เจ็ดดวง ส่วนปลายของด้านตรงข้ามมุมฉากทั้งสองด้าน มีดาวห้าแฉกสีขาวครึ่งดวง สองดวง ธงชาติบัลแกเรีย ลักษณะธง ธงสามสี แบ่งพื้นเป็นแถบ สามแถบ ความกว้างเท่ากันตามแนวนอน แต่ละแถบเป็นสีขาว สีเขียว และสีแดง ธงชาติโครเอเชีย ลักษณะธง ธงสามสี แบ่งแถบตามแนวยาวเป็นสีแดง ขาว น้ำเงิน ความกว้างเท่ากัน กลางมีภาพตราแผ่นดินของโครเอเชีย ธงชาติสาธารณรัฐเช็ก ลักษณะธง ธงแถบแบ่งครึ่งตามแนวนอน โดยครึ่งบนมีสีขาว ครึ่งล่างมีสีแดง ที่ด้านคันธงมีรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วสีน้ำเงิน โดยฐานของรูปนั้นอยู่ติดกับด้านคันธง ธงชาติเดนมาร์ก ลักษณะธง ธงสี่เหลี่ยมผืนผ้า สัดส่วนด้านยาว หกต่อสองต่อเก้า สัดส่วนด้านกว้าง หกต่อสองต่อหก ธงกางเขนนอร์ดิกสีขาวบนพื้นสีแดง ส่วนหัวของกางเขนอยู่ชิดกับทางด้านคันธง สัดส่วนกว้าง สามต่อหนึ่งต่อสาม ทับยาว สามต่อหนึ่งต่อสี่จุดห้า ถึง สามต่อหนึ่งต่อห้าจุดสองห้า ธงชาติเอสโตเนีย ลักษณะธง ธงสามสี สามแถบแนวนอน พื้นสีฟ้า สีดำ และสีขาว แต่ละแถบกว้างเท่ากัน ธงชาติฟินแลนด์ ลักษณะธง ธงกางเขนแบบนอร์ดิก พื้นสีขาว กางเขนสีฟ้าน้ำทะเล ซีบลู ธงชาติฝรั่งเศส ลักษณะธง ธงสี่เหลี่ยม แบ่งเป็นแถบสีน้ำเงิน ขาว แดง ตามแนวตั้ง ธงชาติเยอรมนี ลักษณะธง ประกอบด้วยแถบสีดำ แดง และทอง เรียงตามแนวนอน สีดำหมายถึงความมุ่งมั่น สีแดงหมายถึงความกล้าหาญและความแข็งแกร่ง และสีทองหรือเหลืองหมายถึงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ธงชาติกรีซ ลักษณะธง ธงพื้นแถบแนวนอน สีน้ำเงิน สลับขาว เก้าแถบ มีรูปกางเขนสีขาวในช่องสี่เหลี่ยมสีน้ำเงินที่มุมธงบนด้านคันธง ธงชาติฮังการี ลักษณะธง ธงแถบตามยาวสามสีคือ สีแดง สีขาว และสีเขียว ธงชาติไอซ์แลนด์ ลักษณะธง กางเขนนอร์ดิกสีแดง ซ้อนทับกางเขนสีขาว บนธง พื้นสีน้ำเงิน ธงชาติไอร์แลนด์ ลักษณะธง ธงแถบสีตามแนวตั้ง แต่ละแถบมีขนาดเท่ากัน เรียงตามลำดับ คือ สีเขียว สีขาว และสีส้ม ธงชาติอิตาลี ลักษณะธง ธงสามสี แบ่งตามแนวตั้ง พื้นสีเขียว ขาว แดง ความกว้างเท่ากัน ธงชาติลัตเวีย ลักษณะธง ธงสามแถบ แนวนอน สีแดง ขาว แดง แถบสีขาว เล็กกว่าแถบสีแดงเป็นกึ่งหนึ่ง ธงชาติลิกเตนสไตน์ ลักษณะธง ธงสองสี พื้นสีน้ำเงินและสีแดง แบ่งครึ่งตามแนวนอน มุมบนด้านคันธง มีรูปมงกุฎ ธงชาติลิทัวเนีย ลักษณะธง ธงสามสี แบ่งตามแนวนอน พื้นสีเหลือง เขียว แดง ธงชาติลักเซมเบิร์ก ลักษณะธง ประกอบด้วยแถบแนวนอนสามแถบ ได้แก่ สีแดง สีขาว และสีฟ้าอ่อน โดยสีแดงมาจากตราแผ่นดินของลักเซมเบิร์ก สีแดงมีความหมายถึงความเข้มแข็งของชาติ สีขาวหมายถึงสันติภาพ และสีฟ้าอ่อนหมายถึงความภักดีและความยุติธรรม ธงชาติมาซิโดเนียเหนือ ลักษณะธงเป็นพื้นสีแดง มีดวงอาทิตย์สีเหลืองเปล่งรัศมีแปดแฉกตรงกลาง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่เรียกว่าดวงอาทิตย์แห่งเสรีภาพ ธงชาติมอลตา ลักษณะธง ธงสองสี แบ่งครึ่งตามแนวตั้ง ครึ่งซ้ายสีขาว มีตราเครื่องราชอิสริยาภรณ์จอร์จครอสที่มุมธงบนด้านคันธง ครึ่งขาวเป็นสีแดง ธงชาติมอลโดวา ลักษณะธง เป็นธงสามสี แนวตั้ง สีน้ำเงิน เหลือง และแดง มีตราแผ่นดินอยู่ตรงกลาง บนแถบสีเหลือง ซึ่งธงนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากธงชาติโรมาเนีย ซึ่งสะท้อนถึงความสัมพันธ์ทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่ใกล้ชิดของทั้งสองประเทศ ธงชาติโมนาโก ลักษณะธง ธงสองแถบ แบ่งครึ่งตามแนวนอน ครึ่งบนสีแดง ครึ่งล่างสีขาว ธงชาติเนเธอร์แลนด์ ลักษณะธง ธงสามสี สามแถบแนวนอน เรียงเป็นแถบสีแดง สีขาว และสีน้ำเงิน จากบนลงล่าง ธงชาตินอร์เวย์ ลักษณะธง ธงมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า พื้นแดง มีไม้กางเขนสีขาว และมีไม้กางเขนสีน้ำเงินทับอยู่ ธงชาติโปแลนด์ ลักษณะธง ประกอบด้วยแถบสีขาวและสีแดง แนวนอนสองแถบ โดยสีขาวอยู่ด้านบน และสีแดงอยู่ด้านล่าง แถบสีขาวมีความหมายถึงนกอินทรีขาว ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ประจำชาติของโปแลนด์ และสีแดงมีความหมายถึงความกล้าหาญ ความเสียสละ และความภาคภูมิใจของชาติ ธงชาติโปรตุเกส ลักษณะธง ธงสี่เหลี่ยมผืนผ้า สัดส่วน สองต่อสาม ภายในแบ่งเป็นสองส่วน แถบด้านคันธงสีเขียว กว้าง สองในห้า ส่วนของด้านยาวด้านปลายธงสีแดง กว้าง สามในห้า ส่วนของด้านยาว ระหว่างรอยต่อของทั้งสองแถบ มีตราแผ่นดินของโปรตุเกส ธงชาติโรมาเนีย ลักษณะธง ธงสามสีประกอบด้วยแถบสีน้ำเงิน สีเหลือง และสีแดง เรียงตามแนวตั้ง แต่ละแถบกว้างเท่ากัน ธงชาติรัสเซีย ลักษณะธง ธงสามสี รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า แบ่งเป็นแถบสีขาว น้ำเงิน แดง ตามแนวนอน แต่ละแถบความกว้างเท่ากัน ธงชาติซานมาริโน ลักษณะธงประกอบด้วยแถบแนวนอนสีขาวด้านบน และสีฟ้าอ่อนด้านล่าง โดยมีตราแผ่นดินของซานมาริโนอยู่ตรงกลาง ตราแผ่นดินมีลักษณะเป็นโล่สีฟ้า มีภูเขาสามลูก แต่ละลูกมีหอคอยสีเงินสามแห่ง ล้อมรอบด้วยมงกุฎและพวงมาลัย ใบโอ๊กและลอเรล ใต้โล่มีคำขวัญว่า ลิเบอร์ตัส เสรีภาพ สีขาวและสีฟ้าของธงแสดงถึงสันติภาพและอิสรภาพ ธงชาติสโลวาเกีย ลักษณะธงมีลักษณะคล้ายกับธงชาติรัสเซีย และมีตราแผ่นดินอยู่ห่างจากกึ่งกลางของธงมาทางซ้าย ธงชาติสโลวีเนีย ลักษณะธงแถบสีขาว สีน้ำเงิน และสีแดง ด้านใกล้คันธง มุมบนประดับด้วยตราแผ่นดินของสโลวีเนีย ธงชาติสเปน ลักษณะธง ธงแถบสีแดง เหลือง แดง แถบกลางกว้างกว่าแถบนอกเป็นสองเท่า บนพื้นสีเหลือง ค่อนไปทางคันธงมีตราแผ่นดิน ธงชาติสวีเดน ลักษณะธง ธงสี่เหลี่ยมผืนผ้า พื้นสีฟ้า มีรูปกางเขนแบบนอร์ดิกสีเหลือง สัดส่วนด้านยาว ห้าต่อสองต่อเก้า และด้านกว้าง สี่ต่อสองต่อสี่ ธงชาติสวิตเซอร์แลนด์ ลักษณะธง ธงสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีแดง มีกากบาทสีขาวที่กลางธง ธงชาติยูเครน ลักษณะธงประกอบด้วยแถบสีน้ำเงินและสีเหลืองสองแถบ โดยสีน้ำเงินอยู่ด้านบน และสีเหลืองอยู่ด้านล่าง สีน้ำเงินมีความหมายถึงท้องฟ้าที่กว้างใหญ่และสงบสุข ในขณะที่สีเหลืองหมายถึงทุ่งข้าวสาลีที่อุดมสมบูรณ์ ธงชาติสหราชอาณาจักร ลักษณะธง เป็นการรวมกันของธงชาติของสามประเทศ ได้แก่ อังกฤษ สกอตแลนด์ และไอร์แลนด์ โดยประกอบด้วย กางเขนสีแดงของนักบุญจอร์จ บนพื้นหลังสีขาว แทนอังกฤษ กางเขนไขว้สีขาวของนักบุญแอนดรูว์ บนพื้นหลังสีน้ำเงิน แทนสกอตแลนด์ และกางเขนไขว้สีแดงของนักบุญแพทริก บนพื้นหลังสีขาว แทนไอร์แลนด์ ธงชาตินครรัฐวาติกัน ลักษณะธงเป็นธงแนวตั้งสองสีคือ สีเหลืองและสีขาว มีตราแผ่นดินตรงกลางส่วนสีขาว ธงชาติเซอร์เบียและมอนเตเนโกร ลักษณะธง ธงแถบแนวนอนสามแถบ สีน้ำเงิน สีขาว สีแดง ธงชาติในยุโรปบ่งบอกถึงความเป็นชาติ ประวัติศาสตร์ การต่อสู้เพื่ออิสรภาพ และความเชื่อที่หลากหลาย ในตอนต่อไปเตรียมพบกับความหมายของธงชาติประจำประเทศในทวีปแอฟริกา ทวีปที่เต็มไปด้วยความหลากหลายทางชาติพันธุ์และวัฒนธรรมที่น่าทึ่ง ห้ามพลาดนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Woratle Channel แล้วพบกันใหม่ใน อี พี สี่ ความหมายของธงชาติในทวีปแอฟริกา สวัสดีครับ